อีกส่วนหนึ่งนะครับ ลงไปจากกรุงเทพพร้อมสิ่งของที่ระดมกันไปนะครับเพื่อจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่หาดใหญ่คปท.นะขบวนของคปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะวันนี้ไม่มีเวทีแล้วแต่เขาก็ลงไปช่วย ที่หาดใหญ่นะครับไปคุยกับคุณพิชิตชัยมงคลนะครับแกนนำคปท.สวัสดีครับคุณพิชิตครับ
สวัสดีครับพี่กองครับ
ครับคปท.ไปถึงหาดใหญ่ไปทำอะไรเป้าหมายของเราที่เรา คุยกันว่าจะไปทำอะไรที่หาดใหญ่ครับ
ก็ มาร่วมเป็นจิตอาสาในการที่จะ ฟื้นฟูเก็บกวาดขยะนะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าหลังจากที่
ฮะ
น้ำลดลงมาเนี่ย สิ่งของที่มากับน้ำหรือว่าโคลนหรือว่าเศษขยะตามบ้านเรือนหรือว่าในถนนเนี่ยจะเยอะมาก นะครับเป็นเราคิดว่าสิ่งนี้เราสามารถ ร่วมแล้วก็จัดการร่วมกับพี่น้องชาวหาดใหญ่ได้นะครับดังนั้นกปท.ก็เลยหารือกัน
อืม
ในคณะรวมถึงคณะรวมพลังแผ่นดิน
ครับ
นะครับซึ่งทนายนกเขา ปู่จตุพรก็จะตามกันลงมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็หารือกันว่าเป็นสิ่งที่พวกเราคนไทยสามารถร่วมแสดงน้ำใจ
อืม
นะครับเป็นจิตอาสาตรงนี้ได้ใช้แรงกายแรงใจมาระดมกันได้คปท.ก็เลย มีการนัดหมายเฉพาะบุคคลที่สามารถเดินทางมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้เอาผู้ที่แข็งแรงนะครับก็เดินทางมา
ครับ
20 กว่าคนเนี่ยมาที่หาดใหญ่มาช่วย
อืม
ทำความสะอาด Big Cleaning นะครับก็มีอุปกรณ์ทั้งฉีดน้ำแรงดันสูง
ครับ อืม
นะครับมีไม้กวาดมีรถน้ำ นะครับที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เริ่มทำกิจกรรมนะครับตั้งใจว่าจะอยู่กันสัก
อืม
หนึ่งอาทิตย์
ครับ
ต่ำนะครับ
ฮะฮะ แล้วเห็นผมเห็นโพสต์มีของลงไปหลายคันรถอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนหนึ่งก็ได้รับบริจาคจากพี่น้องในเครือข่ายนะครับแล้วก็ทาง
ฮะ
วัดนะครับแล้วก็ทางอาจารย์ลัคนา
อืม
ก็จัดเตรียมสิ่งของเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่จะไป บริจาคให้กับพี่น้องนะครับผู้ประสบภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ที่นอกตัวหาดใหญ่ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่
อืม
โดนผลกระทบหนักเช่นเดียวกัน
ครับ
เป็นหมู่บ้านที่เป็นผู้ใช้แรงงานถ้าพูดอย่างนั้นไม่ใช่ผู้ประกอบการ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยหมู่บ้านที่เป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยเขาโดนน้ำท่วมทั้งบ้านเลย
ครับ
นะครับดังนั้นก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ เครือข่ายภาคประชาชนของ สงขลาเขาทำงานอยู่แล้วด้วยนะครับดังนั้นเราก็จะมาสมทบกับทางเครือข่าย
อืม
ภาคประชาสังคมของสงขลาโดยที่ประจงและแสนะครับในการที่จะเอาสิ่งของไปมอบให้กับ พี่น้องของเรานะครับ
ฮะฮะทีนี้ในการลงไปเนี่ยนะครับพื้นที่หาดใหญ่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเนี่ยนะครับ ประสานกับหน่วยงานไหนยังไงว่าเอ้ยเราเนี่ยเราทีมของเรามีจำนวนเท่านี้มือเครื่องไม้เครื่องมือเท่านี้จะไปอยู่ตรงจุดไหนเพื่อไม่ให้มันเกิดความซ้ำซ้อนและให้เกิดประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเมืองมากที่สุดเท่าที่เรามีกำลังตรงนี้
ครับตอนนี้ก็มีการประสานงานกันอยู่นะครับเราลงมาก็มาพักที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่
อืม
ครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของอาจารย์รัตนานะครับซึ่งก็โดนน้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยฟื้นฟูกันที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ที่หลับที่นอนกันก่อน
อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกสัก
อืม
2-3 วันก็ตั้งใจเพราะว่ามีการประสานงานกับทางเครือข่ายนะครับกับทางเจ้าที่ในการที่จะไปเก็บกวาดบริเวณเส้นทางตลาดกิมหยงกัน
อืม อืมอืมอืม
นะครับ ในคนในพื้นที่เองเขาก็ซึ่งเป็นเครือข่ายของพวกเรานะครับส่วนหนึ่งเขาเคยชุมนุมเคลื่อนไหวร่วมกับพันธมิตรร่วมกับคปท.กันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาก็ประสานงานเพื่อจัดพื้นที่ในการดูแลกันอยู่
อืม อืม
นะครับรวมถึงว่าจะมีพี่น้องจาก
ครับ
จังหวัดอื่นนครศรีธรรมราชจากตรังเนี่ยมาสมทบกันในวัน
อืมอืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ถึงนี้
ครับก็คือเครือข่ายของเราทางภาคใต้ก็มีอยู่ก็จะมาร่วมกันด้วยตรงนี้
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมจะอยู่กี่วันนะครับขออีกทีนะฮะจะอยู่กันกี่วันภารกิจของเราเนี่ย
ก็ขั้นต่ำวางไว้1 อาทิตย์นะครับแต่ก็จะเป็นการเหมือนหมุนเวียนสลับกำลังกันนะครับใครอยู่ได้กี่วันอะไรแบบไหนยังไง
อืม อ่าอ่า อืม
ก็มาใครไม่ว่างก็เดินทางกลับก่อนหรือติดตามกันมานะครับเพราะว่าเตรียมอุปกรณ์จากการชุมนุมมานะครับเพราะว่า
ครับ อืม
คือคปท.นี่ถนัด
อืม
ชุมนุมจนถนัดในการเคลื่อนย้ายในการที่จะทั้งทำอาหารมีเครื่องปั่นไฟมีนู่นนี่นั่นนะครับมีอุปกรณ์พร้อมที่จะเดินทางอยู่แล้วเราก็ยกของสิ่งนั้นนะครับ
อ่าอ่า อืม ฮะ
มาหลังจากพักการชุมนุมก็มาช่วยพี่น้องที่หาดใหญ่
อ่าคือใช้เครื่องไม้เครื่องมือแต่ว่าเปลี่ยนวัตถุประสงค์ ใช่ไหมครับเปลี่ยนวัตถุประสงค์
ใช่ครับใช่ครับ เรื่องนี้ไม่ใช่การเมืองเป็นเรื่องของบ้านเมืองต้องช่วยกันนะครับก็เลยเดินทางกันมา
อ่าอ่าอ่า ครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งคปท.กลุ่มรวมพลังแผ่นดินก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะเข้าไปแสดงน้ำจิตน้ำใจให้กับพี่น้องที่
ครับ
ได้รับความทุกข์ตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณพิชิตครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าได้ติดตามกันต่อไปครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ คุณพิชิตชัยมงคลนะครับหรือคุณตั้มนะแกนนำคปท.ก็นี่แหละครับนะนี่อีกบทบาทหนึ่งคือเราไม่ต้องไปสนใจว่าเขาชื่ออะไร นะแต่สนใจในสิ่งที่เขาทำ เจตนาที่เขามุ่งหมายนะกำลังมีมากมีน้อยก็เป็นหนึ่งกำลังนะครับ คือ เขาบอกว่าถ้ามีแรงก็มีทรัพย์สินก็เอาทรัพย์สินไปช่วย มีแรงก็ช่วยแรงนะไม่มีแรง นะเป็นคนเฒ่าคนแก่คนป่วยนะก็ส่งใจไป นะครับ นะหรือก็พูด ใช้ปากพูดให้กำลังใจกันนะ แต่ไอ้ประเภทนะไม่ทำอะไรแล้วยังไปเที่ยวบูลลี่ไปอะไรเขาอีกเนี่ยนะผมคิดว่าคนแบบนี้เนี่ยนะครับมันควรจะหายไปกับสายน้ำได้แล้วนะ เนี่ยคุณวรนุชอะไรเนี่ยคุณบอกจะทำไหวเหรอมีแต่รุ่นใกล้ฝั่งโขงต่อให้เขารุ่นไหนเขาก็มีจิตใจที่สะอาด นะ คนอย่างคุณเนี่ยนะครับ นี่เขาเรียกว่ามือไม่พายเอาตีนลาน้ำนะครับเอาปากถูถนน มีประโยชน์กว่า นะฮะ คนแบบนี้ คือไม่ทำก็อยู่เฉยๆนะครับเขามีน้ำใจเขาไปช่วยกันในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยนะคือคุณจะบ้าสีบ้าฝ่ายอะไรก็ไปบ้าที่อื่น นะแหลมมาแบบนี้ผมก็ด่ากลับนะฮะใช้ไม่ได้นะครับทุเรศแบบนี้นะฮะ นะพอหอมปากหอมคอนะ